สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
จะตายจริงหรือว่าตัวแกจะตายสำนักงานตำรวจแห่งชาติตายหรือว่าตัวพลเอกสุรเชษฐ์จะตายนี่ยังไม่รู้นะ นี่ดูชักจะเสียงอ่อย ก็ต้องไปหาหัวใจหมีดีมังกรมากินนะครับ ท่านโจกหวานเจี๊ยบ พูดกันแบบ สุภาพและตรงไปตรงมา ท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรีจากการหนุนของสองคนที่เขาตกลงผลประโยชน์ได้ ผลประโยชน์ทางการเมือง คนที่หนึ่งก็คืออดีตนายกทักษิณตอนนี้เป็นนักโทษชายทักษิณนอนอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นที่สิบสี่แล้วก็ยังมีคนไปร้องเรียน ว่าท่านไม่ได้ป่วยจริง และก็ไปดำเนินการเอาผิดกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ เอาผิดกับนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนี่เขาไปแจ้งปปชแล้วเมื่อวันก่อนนี่ ไปแจ้งปปชให้ดำเนินคดีกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์กับนายแพทย์ใหญ่ ของโรงพยาบาลตำรวจ ปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดไปแล้วครับ แต่คดีจะเดินเร็วหรือไม่เร็วนี่ไม่รู้ และอีกคนหนึ่งที่ทำให้ คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรี ตอนนี้นายกเศรษฐาเป็นหุ่นเชิดของสองอดีตนายกนะ คือนายกรัฐมนตรีทักษิณกับอดีตนายกรัฐมนตรีประยุทธ์ โดยมีอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เป็นหลังพิง คือลักษณะของนายกรัฐมนตรีเศรษฐานี่ถูกไม้เสียบตูด ถูกไม้เสียบตูด <laughs> อยู่สองไม้ไม้หนึ่งคนถือไม้เนี่ยก็คืออดีตนายกทักษิณ ไม้อีกไม้หนึ่งเนี่ย ก็คืออดีตนายกประยุทธ์ คนที่เอามือดันหลังไม่ให้คุณเศรษฐาตกหรือล้มในขณะที่ถูกเชิด ก็คืออดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ นี่สภาพเป็นอย่างนี้นี่คือความจริงอธิบายให้ท่านทั้งหลายเห็น แล้วก็ส่ง อดีตนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นทักษิณหรือยิ่งลักษณ์นี่ ส่งต่อกันในการสืบทอดอำนาจของสี่นายกรัฐมนตรีในปัจจุบัน อดีตนายกทักษิณอดีตนายกประยุทธ์อดีตนายกยิ่งลักษณ์และก็นายกคนปัจจุบันก็คือนายก เศรษฐา นี่คือการรวมพลังกันในการผลักดันให้เศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี ให้ได้นานที่สุด ส่วนคนจ้องจะล้ม คนจ้องจะไปจัดการเรื่องจริยธรรมตอนนี้ดูแล้วเนี่ย ชักจะยังไงยังไงอยู่นะ เพราะอิทธิฤทธิ์ของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณถึงแม้วันนี้เป็นนักโทษชายทักษิณ ก็ยังมีมาก และอดีตนายกรัฐมนตรีประยุทธ์ก็มีอิทธิฤทธิ์อิทธิพล สำคัญ ในการควบคุมความเป็นไป ของฝ่ายความมั่นคงและองค์กรอิสระ บางองค์กร และสำคัญครับ อดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็ใช้เครือข่ายของตนเองทั้งหมดในการผลักดันเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก ให้กับนายกเศรษฐา นายกเศรษฐาก็อยู่ภายใต้ การอุ้มชูของสามอดีตนายก นี่ต้องบอก ให้พี่น้องประชาชนเห็นสภาพความเป็นจริง การที่ส่งนายกเศรษฐาเข้าไปอยู่กลางเขาควาย ก็เพราะว่าทั้งอดีตนายกทักษิณทั้งอดีตนายกประยุทธ์ทั้งอดีตนายกยิ่งลักษณ์นั้น เจอควายขวิดมาแล้ว แต่คนที่รอดพ้น ไม่ค่อยบาดเจ็บมากนักก็ อดีตนายกประยุทธ์ ส่วน อดีตนายกทักษิณอดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็ควายขวิด <laughs> ตกจากเก้าอี้ นี่เพิ่งกลับมาอยู่ในสภาพนักโทษชายก็ต้องรอว่า อดีตนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยท่านจะกลับมาไหมเพราะคดีเขาบอกว่าขาดอายุความแล้วนี่กลับมาได้ไม่ต้องติดคุกก็ต้องรอครับ ท่านทั้งหลายครับ ยังกรณีการ แต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นี่ก็แต่งตั้งกลางเขาควายเลย เพราะคนที่ได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผ่านการ ลงคะแนนของคณะกรรมการตำรวจนี่ก็คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นี่อาวุโสลำดับสุดท้ายแต่ถูกพลเอกประยุทธ์เสนอชื่อ พลเอกประยุทธ์เสนอชื่อของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มีอาวุโสน้อยที่สุด ให้คณะกรรมการตำรวจเป็นผู้ลงคะแนน แต่ตัวของนายกรัฐมนตรีประยุทธ์แกไม่ลงคะแนนด้วยนะแกงดออกเสียง เห็นไหมครับ เพเซฟ เพราะไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีการนำเรื่องนี้เนี่ย มาฟ้องดำเนินคดีกับท่านไหมเพราะกรณีนี้มันเกิดขึ้นกับอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์แล้ว ในกรณีที่มีคำสั่งย้าย เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินายถวิลเปลี่ยนศรี นายถวิลเปลี่ยนศรีก็ฟ้องดำเนินคดีกับ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นศาลก็พิพากษาจนกระทั่ง นายกยิ่งลักษณ์ต้องหลุดจากตำแหน่งทำให้คณะรัฐมนตรีทั้งคณะหลุดจากตำแหน่งไปด้วยกรณีย้ายถวิลเปลี่ยนศรี เขาก็กลัวว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย เมื่อ เขากำหนดไว้ ในมาตราเจ็ดสิบเจ็ดมาตราเจ็ดสิบแปด ของพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติที่ประกาศใช้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอชื่อ บุคคลที่จะเป็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งกำหนดไว้ว่าจะเป็นจเรตำรวจแห่งชาติหรือรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้คณะกรรมการตำรวจ เป็นผู้พิจารณา แต่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาเลือกที่จะไม่ลงคะแนนเห็นไหมครับเพเซฟ ตัวเองมีหน้าที่เสนอก็เสนอ แต่ว่าตอนลงคะแนนไม่ลงนี่คือเพเซฟเพราะไม่ต้องการจะไปพัวพัน ในคดีที่เขาจะฟ้องร้องกันในอนาคต ก็ต้องถามนะครับว่าโจ๊กหวานเจี๊ยบเนี่ย หรือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ย จะกล้า หาญในการฟ้องร้องในกรณีนี้หรือไม่นี่ผมยังต้องข้อสงสัยนะผมว่าอาจจะปากดีไม่กล้าฟ้องก็ได้นี่ผมตั้งข้อสงสัยเพราะดูท่าว่า เริ่มจะปอดแล้ว ตอนแรกก็ฮึบฮึบฮึบบอกว่ามีข้อมูล เปิดออกมาตายทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พอผ่านไปสักวันหนึ่งเริ่มเสียงอ่อยแล้ว คือแกคงรู้ว่าตอนนี้แกสู้กับใครไง ถ้าแกเปิดออกมานี่ จะตายจริงหรือว่าตัวแกจะตายสำนักงานตำรวจแห่งชาติตายหรือว่าตัวพลเอกสุรเชษฐ์จะตายนี่ยังไม่รู้นะ นี่ดูชักจะเสียงอ่อย ก็ต้องไปหาหัวใจหมีดีมังกรมากินนะครับ ท่านโจ๊กหวานเจี๊ยบ สุรเชษฐ์หักพาน <laughs> ถ้ากิน หัวใจหมีดีมังกรแล้วจะกล้าหาญขึ้นมาลุกขึ้นชนเนี่ยก็ว่าไปแต่ตอนนี้ผมรู้ว่าออกอาการ ปอดแล้ว ปอดฉีกแล้วตอนนี้ ก็ต้องดูกันไปครับ สุดท้ายเรื่องนี้ก็จะตกอยู่ในกระบวนการหลุมลึกของกระบวนการยุติธรรม ไม่จบไม่สิ้นเรื่องอยู่ใน ศาล ไม่รู้จะพิพากษาเมื่อไหร่ยาวนาน สุดท้าย พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็จะถูกย้ายครับ ย้ายออกมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติแบบขาด พอขาดก็มาอยู่สำ ก็อาจจะต้องทำตามที่ภรรยาของท่านแนะนำก็คือลาออก ลาออกแล้วจะมาเล่นการเมืองหรือจะทำอะไรต่อก็ค่อยว่ากันไป เส้นทาง ของ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คงจะ ยากแล้วครับ แทบไม่เห็นช่องที่จะไปนะเว้นแต่ เว้นแต่ เว้นแต่กรณีเดียวที่สุรเชษฐ์หักพาน โจ๊กหวานเจี๊ยบเนี่ย จะกลับเข้าสู่ลายที่จะมีโอกาสเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในเดือน ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีเพียงหนทางเดียว นี่บอกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเลย มีเพียงหนทางเดียวที่ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน จะมีโอกาสเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ก็คือต้องเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี ถ้านายกรัฐมนตรียังชื่อเศรษฐาทวีสินอยู่ ไม่มีทางครับที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานจะกลับมาเป็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือจะกลับมาเป็น คนที่อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีแต่ออกแล้วก็ขาดไปเลยสุดท้ายอาจจะลาออก แต่ ถ้านายกรัฐมนตรีไม่ใช่เศรษฐา โอกาสที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานโจ๊กหวานเจี๊ยบ จะกลับเข้ามานั้น มีโอกาสสูง คำว่ามีโอกาสสูงนายกรัฐมนตรีต้องชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะ ถ้านายกรัฐมนตรีไม่ชื่อว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ไปชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ฝังถาวร กบสนิทตอกฝาโลง ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีเลย ดังนั้นโอกาสเดียว ที่พลเอกสุรเชษฐ์พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ลุ้นอยู่ก็คือ นายกรัฐมนตรีที่ต่อจากเศรษฐาทวีสินที่เขาจะหักจะโค่นกันเนี่ย ในเดือนธันวาคมหรือมกราคมปีหน้าเนี่ย นายกรัฐมนตรีคนใหม่จะต้องชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเท่านั้น ถ้าไม่ใช่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ ตายสนิทจบ นี่คือเรื่อง ที่อธิบายให้เห็นว่า นายกเศรษฐา อยู่กลางเขาควายของการชิงตำแหน่ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วรอดมาได้ยังไง <laughs> รอดครับงานนี้รอดเพราะงดออกเสียง อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องอธิบายต่อและให้เห็นว่าเรื่องนี้นายก
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ